ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผม ADS ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายนะครับ ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 200,000 คนนะครับ เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น 12 12 นะผม แอดไลน์ @cleverpay เพื่อดู Code ส่วนลด 100 บาททุกวันนะครับ มีจำนวนจำกัดนะ 2. กิจกรรมบนเพจนะครับพ่อมด Clever Pay เนี่ยแจกของจุกๆ มูลค่ามากกว่า 30,000 บาทนะครับ และอย่าลืมมี Code ส่วนลดของผมเนี่ย 8E88 เพื่อเป็น Code ส่วนลดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผม เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิรักชาววีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเอเจอีกแล้วนะจ๊ะ ก็มาจัดไปครับผมสำหรับการเล่นหยานนะตอนนี้ก็จับหยานมานะครับค่อนข้างจะชนะหลายตัวเลยนะครับ ผมยังไม่ได้ทำแบบวิธีการดับตัวให้ดูนะ แต่ว่าก็ เล่นหยาน ตอนนี้ก็ชนะแพนด้านะครับแพนด้าไวโอเลตนะ มันไม่มีตัวแบบขัดจังหวะเราได้นะครับ เปต้านี่เราก็ไหวนะ มีของกระทุบแป๊บเดียวตายนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนนี้เราจะ ตึงจริงหรือเปล่าว่าผมโมหรือเปล่านะ จัดไปฮะ ก็สำหรับหยานผมจะเล่นแบบ ตัวที่มันแบบมี skill แบบจริงๆหยานมันหยิบได้ทุกตานะผมว่า มันก็ชนะหลายๆตัวนะครับถามว่ารันดอร์ชนะหยานได้ไหมก็ได้ครับแต่ถ้าทีมฝั่งตรงข้าม ยืนไม่ดีพอหยานไม่ได้ยิงฟรีเอ้ยไม่ใช่หยานรันดอร์ไม่ได้ยิงฟรีก็ไม่สามารถชนะหยานได้นะครับ เล่นยากเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวมาดูนะครับเพราะหยานมัน late game มันค่อนข้างแรงอยู่นะเพราะมันเจาะเกาะหลายแบบ80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับผมไอ้น้องไอ้หนู จังหวะนี้เวล4เราก็จัดก่อนเลยนะ รอเพื่อนผมดึงมานะตอนนี้ผมกดกับเพื่อนนะครับ โอเคก็ไม่ได้กดโซโล่นะเอ้ยสวย ตายนะลิกเตอร์มาเด โอเคลิกเตอร์แตกไป1นะครับได้นะครับคาบ่อ เล่นได้เล่นได้เพื่อนเดี๋ยวผมตีคลิปตัวนี้ก่อนหิวคีปนะครับ ชนเลย สวย ตายนะ เอ้า ผม flicker กิ้ง โอเค สวยครับอย่างงี้ เคลียร์ creep carry หมดเลยนะทุกคน ช็อตนี้เป็นช็อตแบบว่าไม่ได้ตั้งใจนะ เอ้ยจ้ะ เฮ้ยชิบหายแล้วแพนด้าเวล4กูแตกดีรออะไรครับ โอเค กูตายแน่ ไม่รอดนะฮะ ถอยเลยเพื่อน ไม่ต้องยิงฟรี จังหวะนี้ต้องหนีแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะ จริงๆเล่นหยานก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ ฟาร์มก่อนนะ เดี๋ยวผมไปเคลียร์เลนกลางก่อนนะครับทุกคน เราต้องพยายามหาเงินนะ creep เลนมีเราตัด creep เลนก่อนนะครับ ค่อยมาตี creep ป่านะ เพื่อความรวยนะครับผม เราต้องแท็กให้หมดอะ ง่ายๆนะครับ จริงๆหยานสำหรับผมนะ ส่วนตัวใครมองว่า late game อะแต่ผมเล่นป่าแป๊บเดียวเวลก็12แล้วนะครับ แป๊บเดียวนะไม่ late ขนาดนั้นนะครับ ผมไม่ได้มองว่าหยานแม่งเป็นตัว late นะ แต่ว่าโอเคแหละ อาจจะ late ตรง item เข้าใจปะ ไม่ทันนะ โอเค ทีมกูถอยหมด ถอยเลยเพื่อน ฟาร์มไปก่อนนะครับ ก็นั่นแหละ ใครจะมองว่าหยาน late ผมส่วนตัวผมไม่ได้มองว่ามัน late นะ คือมันเวล12มันก็เก่งแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพยายามเวลให้12เร็วๆนะ เก็บเวลเยอะๆนะครับ เดี๋ยวมาดูนะไม่เกิน10นาทีเนี่ยผมน่าจะ12ละ หรืออาจจะประมาณ10นาที ซึ่ง10นาทีผมก็แต่อย่างว่ามันเป็นเกมมือถือนะ มันก็เลยแบบมองว่าเร็วนะครับ10นาทีเนี่ย เพราะนี่เกมมือถือมันน่าจะควรจบแบบเร็วสุดก็10นาทีใช่ป่ะ ช้าสุดก็น่าจะแบบ20นาทีครึ่งชั่วโมง ประมาณนั้นแหละ ก็เดี๋ยวไปเคลียร์กลางให้เพื่อนนะครับ มาดิ นี่ก็ว่าแล้ว เปต้านี่ก็เป็นตัวค่อนข้างโกงนะ ถ้าเล่นเป็นนี่มันโคตรแบกนะครับ มาดิ แม่ ผมไปเติมเลนบนเนี่ยนะครับ อาเลนกูโดนยับเลยนะครับจังหวะนี้ พี่มานะเลน มาเลย แตกหนึ่งโอเคสวยเพื่อน ตายไม่เป็นไรกูเอาให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แรงเหรอ แรงอ่ะน้อง โอเคครับ เก็บมา2ตัวนะครับ เดี๋ยวมันคิวมา ตอนนี้ผมฟื้นจัดนะครับผม บอกเลย เล่นยากนะฝั่งตรงข้าม ให้ผมฆ่า2ตัวอย่างนี้ ผมเกิดแน่นะครับ ไม่ต้องห่วงไอ้น้อง โอเคครับ ได้ป้อมบนมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ตอนนี้ผมก็ เคลียร์เลนดีกว่านะครับ ว่าจะเวทเขาแหละ แต่ว่ากลัวฝั่งของข้ามเขามาเติมนะ เราอาจจะไม่ได้คลิปเขาก็ได้นะครับ เราอาจจะแตกนะ โอเคครับ ผมก็จะขึ้นขวานเป็นชิ้นที่2เลยนะ ขวานเต็มนะ เจาะเกาะผมจะขึ้นชิ้นเล็กไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าหยานจริงๆมันไม่ต้องออก จริงๆไม่ต้องออกเจาะเกราะชิ้นแรกก็ได้นะครับ เพราะว่า ulti ของหยานในเวลาเปิดมันจะได้เจาะเกราะนะ ซึ่งเราไม่ต้องออกเจาะเกราะชิ้นแรกๆก็ได้นะเราขึ้นพวก Omni Arm ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะ ผมก็จะขึ้น Omni Arm ต่อนะครับ ขึ้นเจาะเกราะชิ้นเล็กไว้นะ ตอนนี้ผมก็ใช้ rune เจาะเกราะ100นะครับ เผื่อเพื่อนๆสงสัยนะว่าอยากได้ rune อะไร ส่วน set item เนี่ยมันเป็น basic อยู่แล้วนะครับ มันแล้วแต่ตานะ ว่าเราควรจะออกอะไรนะครับ เพื่อนๆต้องผมไม่อยากแบบว่าตั้งเซตแบบ ที่จะออกทุกตาให้นะครับ คือจริงๆเราควรออกแบบว่า เฮ้ย ตานี้เราสู้ไม่ไหว มีตัว damage แรงๆ เราออกเกราะสะท้อนหรืออะไรพวกเนี้ย หรือ Shield of the Lost อะไรเงี้ยนะครับ ออกมาแก้เอานะครับ มาดิตายนะ อย่างงี้ ดึงมันสวย แตก โอเคครับ รันดอร์ได้นะ ตายอะโด มาดิ เห็นปะ เฮ้ย มาดิ กูไหวหมดอ่ะ กูพรุ่งนี้กูปาดสวน ตาย เก็บมา3นะครับช็อตนี้ เห็นไหม คือรันดอร์เนี่ย คือมันแก้เราก็จริงนะครับ แต่ทีมมันต้องยืนค้ำให้นะ แล้ว มันต้องได้ยิงฟรีด้วยนะครับผมมองว่าอย่างนี้นะ เพราะเวลาผมเล่นรันดอร์ผมว่ามันก็สู้หยานยากนะ ถ้าผมเล่นรันดอร์สู้หยานผมเล่นซินเนเทียดีกว่านะครับ แต่จริงๆรันดอร์มันก็ทำได้หลายอย่างนะ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะครับสำหรับเอรันดอร์นะ ชอบแหละ จะเอาไงกันแน่วะกูคนดูถาม <laughs> ไอเวนเดี๋ยวชอบเดี๋ยวไม่ชอบไอ้เหี้ยคนดูงงละ ก็เล่นป่าก็ชอบหมดทุกตัวแหละ แต่หลักๆก็คงเป็นแบบว่าตัวละครที่มันแบบ อ่ะอย่างส่วนตัวผมไม่ค่อยเล่นตัวแอคเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้เล่นอย่างก็แอคอยู่ ไอ้น้องหนู คนดูด่านะครับผมชอบเล่นแพนด้านะเอาจริงๆ เพราะว่าแพนด้ามันโหดนะ แต่ว่าคนไม่ค่อยนิยมเล่นกันนะครับผมเวทเลยแล้วกันช็อตนี้ มาดิแพนด้าเอาหรือเปล่าอยากได้ buff หรือเปล่าจ๊ะ อยากได้ก็ตายนะ โอเค flick แล้วนะครับไม่รอด ไม่รอดตาย2กูบอกเลยที่นี่ไม่มี flick แตก ตายนะไม่มี flick โอเค เก็บมาอีก2นะครับผมมาดิไวโอเลตรอนะรอนะ ยืนรอเลยมา อันนั้นนึกว่าจะกิ้งมานะครับถ้ากิ้งมาผมปาดเข้าไปนี่ตายเลยนะไวโอเลต แต่ถ้ามันมี flicker อีกเรื่องนะฮะ ถอยเลย เหี้ยแม่งเยอะเกิน ไปละโอเคครับวน timing เราไปนะ ไม่ต้องรีบเล่นนะครับผม เนี่ยเห็นปะ7 นาทีผมเวล12นะทุกคนดู เห็นไหม จะ13แล้วด้วยนะครับ wave นี้น่าจะ13ด้วยซ้ำนะครับ ก็ประมาณนี้เห็นไหม คือหยานจริงๆตัวมันไม่ได้ late ขนาดนั้นเว้ย 6-7 นาทีแม่งก็12แล้วนะครับแต่ว่าคุณต้องได้ฟาร์มนะอันนี้ต้องบอกก่อน แต่ถ้าคุณได้ฟาร์มอ่ะคุณฟาร์มยับยับอ่ะไม่สนใจใครอ่ะต้นเกมอ่ะเล่นหยานมันต้องเล่นอย่างนั้นนะครับ คืออย่าไปมั่วนะครับ บวกไม่ได้ก็ไม่ต้องบวกนะ หรือช็อตไหนเรารู้สึกว่าเราเข้า fight แล้วแบบเอ้ยมันเข้าไม่ได้แน่ๆก็ไม่ต้องเข้านะครับ พยายามอย่าตายนะ เล่นแบบว่าให้ได้ wave เยอะๆนะครับรับ creep เยอะๆนะแป๊บเดียวก็12ไม่เกิน10นาทีครับมันไม่ late ขนาดนั้นนะแต่ว่ามันอาจจะ late ที่ set item นะครับ สำหรับหยานนะแต่ผมว่าเวล12มันก็เก่งละ item ไม่ต้องเยอะหรอก แค่มันไหลได้มันแบบล้ำได้ก็โอเคแล้วนะครับ เนาะไอ้น้องไอ้หนู นี่ผมก็จากประสบการณ์ที่เล่นมานะเพราะผมก็ติดเม็ดอยู่นะครับ เล่นหยานอะติดเม็ดประเทศนะมาเด็กตายนะ ผมเล่นให้ดูนะดูแพนด้า มาดิครับผมไวโอเลต เนี่ยผมเลือกตัวมาดับตัวมาถูกจริงตายไปหนึ่ง เก็บมาสองอะนะมาดิไปไหนอะ ไปไหนไอ้น้องโอเค จัดไปอีก3นะครับ เห็นไหมครับก็ดับตัวมาค่อนข้างถูกนะ ผมเวลาผมเจอพวกไวโอเลตอะไรเงี้ยผมจะกดพวกหยานนะครับ ถ้าไวโอเลตนาคอสเนี้ยผมกดหยานเลยนะ ถามว่าสู้นาคอสได้ไหมก็ถ้านาคอสมันเล่นรอเรา ulti หมดเราก็สู้ไม่ได้นะครับมันก็แล้วแต่ตานะแต่ตอนนี้ผมเจอแพนด้าเจอ ไวโอเลตนะครับผมเจอ2ตัวเนี้ยผมก็กดหยานละนะครับคือแบบ เราเน้นล้วง carry ไง เราต้องดูว่า carry เขาเล่นตัวอะไรนะ ถ้าอย่างเจอแวนผมอาจจะเล่นอ้อยหรือไม่ก็เออร์เลอร์นะเพราะมันขาตายนะครับแวน อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ ผมก็มาบอกให้ฟังแล้วกันนะครับเอ้ย เล่นได้นะเพื่อนไปตีมังกรดีกว่าปะ ตีมังกรตีมังกรตีมังกร buff จะหมดละไปตีมังกรแล้ว เอาฟ้ามาก่อนแล้วกันเพื่อน โอเค ผมเปิดมังกรให้เพื่อนนะ เอา object นะครับ เน้น object เน้น object แต่ผมไม่ต้องรอใครสั่งนะครับผมเล่นป่าผมเจอ object ผมตีนะ buff หมดผมดูเวลานะ ผมไม่สนใจนะฮะ โอเคเล่นได้นะเพื่อนผมมาละ สวย เอาแพนด้าก่อน มาเดี๋ยว แตกไปหนึ่ง ทุบกระโหลกตายไปสอง โอเคครับตายไปสามเลยเหรอวะ จบเกมนะอย่างนี้ stack ผมยังอยู่ด้วยนะ ผมต้องเลี้ยง stack ไว้ก่อนนะครับ มาเดี๋ยวตายคู่ มาเลยครับผมโอเค อะไรเนี่ย กูไหลยับเกินไปหรือเปล่าวะโอเคครับก็จบเกมไปที่เรียบร้อยครับผมกับการเล่นหยานนะฮะ ก็แนะนำไปคร่าวๆนะครับผมในเกมนี้นะ ก็เพื่อนๆต้องลองไปฝึกเล่นกันเองนะครับว่าเวลาเรา ดับตัวมาเราจะสู้ตัวไหนได้แต่ตอนนี้ผมอย่างที่ผมบอกผมพลิกสุดท้ายนะผมเจอ แพนด้ากับไวโอเลตนะครับ ส่วนตัวผมจะมาล้วง carry นะ ถ้าผมเจอไวโอเลตผมก็กดหยานเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเราเจอตัวอะไรนะ ต่อให้เขากดมาแก้เรา ถ้าเราเล่นเป็นเรามี step เรามีเชิงหน่อย เราก็สู้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะแพ้ซะ100%นะ มันก็มีจังหวะของมันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ไอ้น้องไอ้หนู บาย